คงไม่เจ็บอย่างนี้ผิดที่รักเธอ เข้ามาในใจทำไม
พร พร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 
พรนี่มันเรื่องอะไรกัน
พร
ไอ้เพลิน
พรพรลูก พร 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 พรเป็นยังไงบ้างลูกพร
แม่ ผมขอโทษนะที่ทำให้เป็นห่วง
ลูกอย่าพูดอย่างนั้น แม่ไม่เชื่อหรอกนะว่าเพลินจะทำอย่างที่เขาพูดกันเนี่ยใช่ไหมลูกใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม เพลิน
ผมเป็นเจ้าของยาเสพติดทั้งหมดตามที่เขากล่าวหา
เฮ้ย
อะไรนะ
อะไรวะ
เพลินเพลินเพลินไม่ได้ทำอย่างนั้นใช่ไหมลูกเพลินไม่ได้ทำอย่างนั้นใช่ไหมใช่ไหมเพลิน
ไอ้เพลิน
เพลิน เพลิ
ไอ้เพลิน
น
ไอ้ไม่ทำใช่ไหม พูดบ้าอะไรวะ
ผมทำเองทั้งหมด สารภาพกับผู้กองไปหมดแล้ว ขอร้องแล้ว ทุกคนเลิกยุ่งกับผมสักที
แม่พรแม่พร
ไอ้พร
พร นายต้องพูดกับฉันนะ ฉันไม่เชื่อหรอกว่านายทำอ่ะ พร นายหันมาพูดกับฉันสิ
โอ้ย ไปพ้นทุกคนนั่นแหละ ผมไม่อยากเห็นหน้าใครทั้งนั้น
เพลิน เพลินรวมทั้งฉันด้วยเหรอเพลิน
ใช่ โดยเฉพาะคุณ ไปให้พ้นซะ กลับลำพูนไม่ได้ซะยิ่งดี
ไอ้พร ผมทำอะไรไม่ได้นะครับถ้าเพลินยังปิดปากเงียบแบบนี้
ผู้กองครับ ผมว่าผมรู้จักนิสัยเพลินดี มันต้องมีอะไรปิดบังเราอยู่นะครับ
ผมก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันครับหัวหน้า เมื่อเช้าเนี่ยผมเจอนายคมสันเนี่ยที่หน้าโรงพัก แต่คลาดจากมันซะก่อน
แล้วคุณคมสันเขาคุยอะไรกับเพลินบ้างคะผู้กอง
ผมพยายามถามเพลินแล้วล่ะครับ แต่เพลินไม่ยอมตอบ ผมก็จนปัญญาจริงๆ
เฮ้ยชาย ถ้าเราหาหลักฐานจากทางเพลินไม่ได้เนี่ย เราจะหาหลักฐานจากทางอื่นได้ไหม
แล้วนายสามารถทำให้นายคมสันเนี่ยเอ่ยปากสารภาพได้ไหมล่ะ
เพลินพูดกับแม่สิลูก แม่ไม่เชื่อหรอกนะ ว่าลูกของแม่จะขายยา
เดี๋ยวแม่กลับไป แม่ไม่ต้องมาเยี่ยมผมอีกนะ
เพลินอย่าพูดกับแม่อย่างนี้ลูกอย่าพูดกับแม่อย่างนี้ แม่รักลูกนะเพลินแม่รักลูกนะ
บอกให้แม่กลับไปไง ผมขอโทษ ยกโทษให้ผมด้วย
อื
เจนนี่
จ๋า
วันนี้เจ๊อ้อยไม่มาเหรอ
อ๋อไม่มาหรอกค่ะ
วันนี้กุนเชียงสดๆใหม่ๆทั้งนั้นเลย
โห เจ๊อ้อยไม่ชอบทานหรอกส่วนคนชอบทานแล้วก็ไม่อยู่แล้วแหละ
งั้นเหรอ เออได้ข่าวเพิ่มบ้างหรือเปล่าล่ะ เห็นว่าตำรวจจับตัวมันได้แล้วนี่
ฮะ อะไรนะ
เพลินขายยา
พี่เพลินขายยาเหรอ นี่ถูกจับตัวไปโรงพักเลยเนี่ย
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ฉันคิดแล้วไม่มีผิดว่าเพลินต้องมีเรื่องจริงๆ
เจ๊ขาเจนี่ขอร้องเลยนะคะจะตามไปตบลองเก๋เขาอยู่เลยค่ะ ตบตีกันอยู่ร่ำไปแบบนี้มันดูไม่งามนะคะเจ๊
นี่ ฉันไม่สนใจลองเก๋อะไรหรอกนะ ฉันสนใจเพลินคนเดียวต่างหาก แล้วก็นี่อยู่เฝ้าร้านดีๆล่ะฉันจะออกไปข้างนอก
Yes มาดาม เฮ้ย แย่แล้วอย่างนี้เจนนี่ตกลงฉันแสหาเรื่องหรือเปล่าเนี่ย
เพลิน ทุกคนกำลังหาทางช่วยนายอยู่นะ นายอย่าทำแบบนี้เลยมีอะไรก็ค่อยพูดค่อยจากันสิ แล้วนายไปยอมรับทำไมว่านายขายยาทั้งที่ไม่ได้ทำ ฉันไม่เข้าใจเลยนายกลัวอะไรเหรอเพลิน
ผมไม่ได้กลัว ผมทำผิดผมก็รับผิด คุณเข้าใจหรอก
เพลินฉันขอร้อง
ก็เพราะเธอนั่นแหละ ถ้าเพลินไม่กลับไปหาหล่อน ตำรวจจะมาจับเพลินไหม ถ้าเขาอยู่กับฉันใครจะรู้ตำรวจหน้าไหนจะมาจับเพลิน
จ้อยผมขอเถอะกลับไปทั้งคู่แหละ
อุ๊ยเพลิน อ้อยไม่เชื่อหรอกนะ ให้เอาอ้อยไปตัดหัวคั่วแห้งยังไงอ้อยก็ไม่เชื่อ
โถ่เอ้ย ใส่หัวกลับไปทั้งคู่แหละรำคาญ
เพลิน
ไป
รอสักครู่นะครับ
นี่ วันนี้ฉันไม่ได้จะมาตบตีเธอหรอกนะลองเก๋
ก็ดี เพราะถ้าวันนี้เธอจะตบฉัน ฉันไม่ยอมแน่ๆ
ฉันไม่เข้าใจเลยจริงๆว่าเธอมีดีอะไรนักหนาเพลินเขาถึงได้รักเธอนะ แต่ก็ช่างเถอะ เพราะถึงยังไง ฉันก็ยังคงความรู้สึกดีๆกับเพลินเสมอ
คุณอ้อย ฉันยอมรับเลยนะว่าคุณมันเป็นผู้หญิงที่สุดยอดจริงๆ
นี่ แต่วันนี้เนี่ยฉันไม่ได้จะมาญาติดีกับเธอนะ ฉันแค่ว่าเราสองคนเนี่ยควรจะร่วมมือกันได้แล้วที่จะช่วยเพลิน เพราะฉันเชื่อว่าเพลินไม่ได้ขายยา แต่เพลินต้องมีอะไรปิดบังเราอยู่สักอย่าง ฉันรู้จักเพลินดี
ฉันก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้นายศักดิ์ลูกน้องในคมสันตายไปแล้วหลักฐานทั้งหมดมันชี้มาที่เพลิน
นี่หมายความว่าไอ้คมสันเป็นตัวการเหรอ
ตำรวจเขาก็สงสัยแบบนั้น แต่เขายังหาพยานมาเชื่อมโยงไม่ได้
โถเอ้ยแล้วทำไมไม่ถามนางเดือนมันล่ะ
อ๋อจริงด้วย เอ้ย แต่ว่าน้องพลอยไม่อยู่เพื่อนกับเพื่อนเขาน่าจะคุยกันรู้เรื่องกว่านะ
แล้วพลอยไปไหน
น้องพลอยไปเข้าค่ายทหารเรือพรุ่งนี้ถึงจะกลับ
เราก็ไปสักวันนี้เลยสิฉันรอไม่ได้ละเดี๋ยวฉันคุยกับเดือนเอง
นี่เจ๊อ้อยจะมาตบฉันเรื่องอะไรอีกล่ะ วันนี้ฉันสู้เจ๊ไม่ไหวหรอกนะ
นี่คมสันทำกับแกถึงขนาดนี้เลยเหรอ
นี่ถ้าเจ๊จะมาซ้ำเติมฉันแล้วเราก็เจ๊กลับไปเถอะ
เดือน มันไม่ใช่แบบนั้นนะเดือนใจเย็นๆแล้วฟังก่อน
ฉันมีเรื่องจะมาขอร้องแก แกต้องช่วยฉัน
เรื่องอะไร คนอย่างฉันจะช่วยอะไรเจ๊ได้
แกต้องช่วยเพลินนะ ฉันขอร้อง ไม่ว่าแกต้องการอะไรอ่ะฉันยอมทุกอย่าง
อยากรู้เหลือเกิน
ถ้าตำรวจมันมีหลักฐานจริง มันก็คงไม่ต้องวิ่งวนเป็นหมากัดหางตัวเองแบบนี้หรอก